จนใช้บ่ได้
อันนี้คือระหว่างเก็บงานครับ อันนี้ตั้งใบมีดใหม่นะครับ เป็นใบมีดของ KRT ครับ ก็พอติดใหม่ก็ต้องมา จริงๆต้องไล่ระบบหมดนะครับ อันนี้สายพานของหม้อน้ำนะครับ เปลี่ยนสายพานหม้อน้ำต้องรื้อออกมาหมดนะครับ แล้วก็ต้องยกเครื่องขึ้น แล้วก็เปลี่ยนสายพานไฮดรอลิก สายพานไฮดรอลิกคือตัวนี้ครับ สายพานขับเคลื่อนสองเส้นครับ นี่ รวมแล้วเปลี่ยนสายพานสี่เส้นเนาะ นี่ครับ เปลี่ยนซีลครับ ซีลซ้ายขวา ซีลซ้ายขวานะครับ ใช้ของแท้ เปลี่ยนแล้ว ก็เดี๋ยวเปลี่ยนซีล พี ที โอ ให้ครับ เปลี่ยน อัดสายไฮดรอลิกใหม่ครับ สายเดิมแตกนะครับ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งใบมีดดันดินเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ เปลี่ยนลูกหมากซ้ายขวานะครับ เปลี่ยนก๊อกน้ำมันครับ ก๊อกเดิมมัน ไหลครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องไฮดรอลิกให้ครับ เครื่องดี เกียร์ดีครับ ถ้าเช็คใหม่ก็ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ ต้องรื้อออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวติดตาม หลังจากที่ทำเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะรีวิวให้ดูครับ รถมันสิบกว่าปีนะครับ ยังไงก็ต้องบำรุงรักษาเนาะ เปลี่ยนซีลกระบอกนะครับ กระบอกยกเปลี่ยนซีลให้หน่อย ต้องรื้อเบาะออกมานะครับ รื้อข้างใต้ ทำยากนะครับ ใครที่ไม่เคยทำทำไม่ได้นะ เรียบร้อย เก็บงานเรียบร้อยครับ เดี๋ยวประกอบ สายพานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปลอง ขับเล่นนะครับ